สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PlutoStarChannel นะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Pluto ในเกม Serious Sam 3 นะฮะก็ตั้งใจว่าจะมาเล่นเกมนี้ให้จบนะฮะเพราะว่าดองไว้นานเหมือนกันนะฮะ ก็กะว่าจะเล่นเกมซีรีส์หนึ่งให้จบแล้วค่อยเปลี่ยนเกมแล้วกันเพราะรู้สึกหลายใจมานานพอสมควรนะย้ายไปย้ายมาไม่รู้ว่าจะจบสักทีก็จบจากนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปเกมไหนต่อนะอาจจะเป็น SCP ก็ได้ อันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลานะว่า ช่วงนั้นอยากเล่นเกมอะไรนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็อยากเล่น Amnesia ก็ดองเอาไว้ซื้อมานานแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะหา map ไหนมาเล่นดีนะ เพราะว่า ไม่รู้ว่าจะเล่นเนื้อเรื่องหลักดีไหมเพราะคนเล่นเยอะแล้วนะอาจ ก็ต้องดูอีกทีนะ โอเค map ล่าสุด map ไหนแล้วนี่ Broken Wing โอเค continue
This is Bravo Delta Niner.
ทำไมมันเหมือนด่านแรก
I have visual on Stone.
เลย เออช่างเหอะอย่าไป สนใจรายละเอียด
Sam, 2 out to pick you up here.
ปลีกย่อยแต่ปัญหาคือทำ
See you at the extraction point. Roger that, Garrett.
ไมถ้าเป็นหน้าจอเนี่ยวิ่งโคตรเร็วเลย เราต้องเข้าไปใน สถานที่นั้นหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ อาวุธหลักผมก็คงจะเป็นไอ้ค้อนนี่แหละฮะ เนี่ยชอบฟาดอยู่แล้ว ชอบอะไรที่มันแบบ ตุ้มตุ้มเนี่ยทีเดียวตายไม่ชอบแบบว่ายิงนะ ยิงมันช้า เออ ยกเว้นเจอตัวระเบิดนะ อันนั้นก็ต้องอ้าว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 มา ได้ยินเสียงแล้ว จากไหน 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 มีเสียงปืนนะ มีเสียงปืนจากไกลๆนะเมื่อกี้ ไหนไหนเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียง ทุบแม่งเลย ไหนไหนเสียงมาจากไหนเนี่ย แยกเสียงไม่ออกว่ะ ไม่เล่นเกม FPS นานแล้ว โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว เจอแล้ว วิ่งวิ่งเข้าไป แล้วก็ทุบมัน วิ่ง วิ่ง เอ้ย เอ้ย เลือดกู เลือดกู มึงใจเย็น เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทัดกันเหรอทัดกันเหรอทัดกันเหรอ เออมีเสียงปืนจากไกลๆทำไมมันต้องมีเสียง เอ้ย ข้างบนเหรอ ข้างบนเหรอ นั่นเนี่ยข้างบน จริงๆด้วยนะ ข้างบน ตาย ตายซะ ตายซะ ตาย เออ ตายยัง หมดยัง ยังไม่หมดนะเสียงเพลงยังไม่หมด แล้วก็ยังมีเสียงเขาเรียกอะไร ประมาณว่าร้องอดอวยของพวกปีศาจนะ เราขอมาหาเก็บ secret ก่อน นะต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าเลื่อนเมาส์เร็วไปอาจจะทำให้มึนนะ เพราะว่าผมเป็นคนเล่นเกมแนวนี้ต้อง เลื่อนเมาส์ไวตลอดเวลา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตรงนู้นมีตัวหนึ่งตายยังยังไม่ตายเอาตรงนี้ก่อนแล้วกันใกล้ๆนะ เจ้าเอาค้อนไปฟาดมันยังไงดี วิ่งแล้วฟาดไปเลยนี่ต้องเข้าด้วยความเร็วฮะต้องคิดมีตรงไหนอีกนู่นนู่นนู่น ถ้ามันอยู่ไกลก็ต้องควรจะยิงปืนนะ ยกเว้นอยู่ที่มันเข้าหาง่ายๆก็ ฟาดไปเลยนะ เลือดเยอะอยู่แล้วกลัวอะไร มีอะไรอีกเสียงยังไม่หมดหมดแล้วหมดแล้ว เฮ้ยไม่มันต้องร้อง เฮ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย shotgun ยิงจัง หมดยังหมดยัง เฮ้ยมีอีกมีอีกมีอีก ขอเก็บเกาะก่อนนะ เออขอปรับ DPI ลดจัดอ่ะโอเคเนี่ย shell 60 shell นี่มันคือลูกกระสุนหรือเกราะอันนี้ไม่แน่ใจนะ มีอะไรอีกไหม น่าจะหมดแล้วนะ โอเคเข้าทางนี้ ทางเดียวกันปะวะ อ๋อทางเดียวกันนี่นะเอ้ย อันนี้มีอะไรไหมไม่มีโอเคไปต่อได้ นะมันยังมีเสียงอยู่อ่ะเฮ้ย รู้สึกว่าถ้าเราไม่ไปนี่มันมาเรื่อยๆเลยนะ ถ้าทางเราเอ้ย ไอ้นี่รอเลยฟาดแม่ง มาอยู่โน้นตัวนึงครับยิงเข้าไป แล้วไงแล้วไง แล้วไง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 ยังไงดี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  ยังไงดีฮะยังไงดี โอเค เนี่ย ตามนั้นตามนั้น โอเคได้ปืนใหม่หรือเปล่า มันจะไม่ได้ฮะ shotgun เหมือนเดิม จะให้กูทำไมเนี่ยทั้งที่ปืนกูก็มีแล้วนะ shell รู้สึกว่าน่าจะเป็นกระสุนของลูกซองโอเคตามนั้นมีอะไรไหมสำรวจทางกันครับ ไม่มีนะ ทางลับมีไหมไม่มีโอเคเกมนี้รู้สึกว่าจะวิ่งเร็วไปนะใครที่เล่น FPS ยิ่งแบบประมาณว่าไม่ถูกกับเกม FPS อะไอพวกที่เล่นแล้วมึนนะพวกเนี้ยแล้วยิ่งมาเล่นเกมนี้ผมว่าไม่ไหวนะ ก็ไม่แนะนำนะ ยิ่งถ้าใคร เขาเรียกอะไรอยากให้ได้สัมผัสตอนผมเล่น Half-Life นะเป็นอะไรที่เร็วกว่านี้มากถึงแม้ตัวเกมมันจะเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะไม่วิ่งเร็วเท่าเกมเนี้ยแต่ผมเป็นคนที่เล่นเร็วมากนะฮะ อันนี้ก็ พูดไปก็เท่านั้นฮะถ้าไม่ได้เล่นให้ดูเนี่ย <laughs> พังเข้าไปพังได้ไหมอ๋อพังได้โอเค นะดีตาดีนะมีกระพริบกระพริบให้ดู เปล่าแล้วมันมีกระพริบกระพริบให้ดูนะ โอเคเก็บลูกกระสุน เฮ้ยตกใจหมดนี่เลยมึง ลูกนี้น่าดึงลูกตามาเลยนะ สะดุ้งไปหมดเลยโอเคอยู่ดีก็โดดลงมา ถือค้อนไว้ก่อนเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ นะ เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้แล้วนะ นี่ยิงมาก่อนยิงมาก่อนยิงมันก่อนลอยมันก่อนโอเคลอยลอยลอยนะ เอามาเอาลูกตาออกมา โยนเข้าไปโยนเข้าไป ท่าทางจะเยอะท่าทางจะเยอะท่าทางจะเยอะนะเนี่ยท่าทางจะเยอะนะเนี่ยเนี่ย เยอะเยอะเยอะจริงๆฮะฟาดแม่ง ฟาดแม่งเลยฟาดแม่งเลยฟาดแม่ง นะฮะ แล้วไงดึงลูกตามันออกมา ควักลูกตาออกมาควักออกมาพิสูจน์ ทุบแม่งเลย ทุบไม่โดนควักลูกตาออกมาควักออกมาพิสูจน์ นะควักแล้วก็โยนทิ้งไม่รู้ควักทำไมนะโดดขึ้นไปได้ป่ะตรงนี้ ถ้าอาจจะมี secret นั่นไง mini secret file โอเค ฮะเล่นเกมนี้นะจำไว้นะ เจอทางแปลกๆขึ้นไว้ก่อนอย่าไปแบบว่า เฮ้ยรีบจบรีบอะไรนะมันอาจจะมีของดีอยู่ก็เป็นได้นะ ประจำฮะ แต่ยังดีภาคนี้ secret ยังไม่หนักเท่าภาค1ภาค2นะภาค1ภาค2นี่ secret นี่ด่านแรกมาก็ได้ปืนไอเนี่ย เขาเรียกอะไรไอ ลูกกลมๆสีดำๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะที่มันยิงเคลียร์ได้หมดอ่ะอันนั้นอ่ะสุดยอดมากนะ แล้วทางนู้นออกไปไงเอ้ยไอตัวนี้นี่พุ่งใส่เอ้ยเฮ้ยโหยเฮ้ยยังไม่ตายเหรอวะ โอ้ เจ็บเลยเนี่ย เจ็บเลยนะฮะมาทีเผลอ โอเคโอเคเอ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงมันมาอีกแล้วอุ้ย scorpion ฮะ scorpion เข้าใกล้ไม่ได้ตัวนี้ แป๊บนึงลอยก่อนลอยก่อนเอาพวกนี้ให้ตายอะฮะต้องลอยต้องลอย มาลอยลอยไปเรื่อยลอยไปเรื่อย ต้องถอยยิงนะเนี่ยเอ้ย คือ scorpion เนี่ยสู้ตรงๆไม่ได้สู้ตรงๆไม่ได้นะ มันเขาเรียกอะไรมันมีปืนกลอะเนี่ย จะไปสู้ก็ยังไงยังไงอยู่นะ มา เราต้องฝืนสู้แล้วล่ะครับ ไม่งั้นอาจจะยาว ยิงเข้าไปยิงเข้าไป trick ของผมนะหลบซ้ายหลบขวายิงซ้ายยิงขวาหลบซ้ายหลบขวาแล้วก็ยิงซ้ายยิงขวาเนี่ยรอมันยิงเนี่ย ยิงหมดแล้วเราก็ออกไป ยิงมันยิงมันนะมันจะมีช่วง reload กระสุนของมันเนี่ยถ้ามันอยู่เฉยๆเราก็อยู่เฉยๆด้วยนะ เนี่ยมันจะยิงเงี้ยฮะ มันจะยิงเป็นช่วงๆของมันนะ ช่วงๆและหลินหุยใช่ปะวะเนี่ยโอเคหลบซ้ายหลบขวาดีกว่าฮะเพื่อความชัวร์นะ เราจะได้ไม่โดนยิงกดดันนะ ถ้าโดนยิงกดดันนี่เขาเรียกอะไรเสียโอกาสในการบุกเนี่ยถ้าเราอยู่เฉยๆมันจะยิงอัดกำแพงนะแล้วเรายกซ้ายยกขวามันก็จะไม่ยิงนะประมาณว่ามันยัง เขาเรียกว่าล็อก target ไม่ได้นะ โอเคตามนั้นตายยังตายยังตายเหอะพี่ตายเหอะFacebook ผมนะฮะไม่ต้องออกไปดูหรอกนะเพื่อนชวนฮอนนะเพื่อนชวนฮอน <laughs> เนี่ยเพื่อนชวนฮอนแต่ผมไม่ไปฮะขอ cast เกมก่อนนะขอจบด่านนี้ก่อน โอเคนะ เก็บของก่อน มีไหมนี่ฟาดทิ้งได้ไหมเนี่ยฟาดไม่ได้โอเคอยากเข้าไปในนั้นมากเลยนะมีเลือดให้เก็บ โอเคยังไงอ๋อเข้าได้ตรงนี้นี่หว่า โอเคขอสำรวจก่อนนะ ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มี โดดขึ้นได้ไหมน่าจะโดดขึ้นได้นะ โดดได้โอเค แล้วไงต่อ คือโดดขึ้นได้แล้วไงต่อ โอเคแล้วเราขึ้นไปได้ไหมล่ะ แล้วมันขึ้นไปได้ไหมล่ะ ก็ไม่ได้อะแล้วคุณมาทำไมเนี่ย ไร้สาระสิ้นดี โอเคหาของก่อนมีไหม ฝั่งนู้นน่าจะมีนะฮะหวังว่าเป็นอย่าง เลือดหายไปต้องเท่าไหร่จาก100อ่ะเกาะด้วยโอ้ อนาจใจ นะ โอเคเพื่อนชนฮอนรออยู่ฮะเราต้องรีบจบแล้วอย่างนี้จะได้ไปเล่นฮอนต่อ <laughs> นะ โอเค พัง มันก็อยู่ในนั้นไม่ใช่เหรอ นี่ไงเอาลูกซองยิง อะไร มึงอยู่บนสะพานฮะผมมองไม่เห็น ไหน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 ยิงกดหัวมันไว้ยิงกดหัวมันไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยิงเราเนี่ย Secret File โอเคทำไมเกมนี้ไม่มีเขาเรียกอะไรนะ ไฟฉายอะฮะ คือบางทีแมปมืดๆอ๋อไฟฉายมันกดไอ้นี่นี่กดปุ่มเลยเอ้ย ดึงมันออกมาไอ้ตัวเนี้ยดึงมันออกมา หล่อดีนะเราเนี่ย ไปโยนทิ้งอ้าว หลุดไปแล้วนะถ้าวิ่งแล้วมันจะทิ้งเหรอ ยังไงไอ้สองตัวยังไงดียังไงดีจะสู้กับกูจะสู้กับกูใช่ไหมจะสู้กับกูใช่ไหมโอเคเก็บของเก็บเกาะ เนี่ยเก็บเกาะแล้วไงต่อ มันต้องอยู่บนนี้แน่เลยโอเคซ่อนก่อนซ่อนตัว เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เงียบเงียบปากไว้ได้ปะขอร้องละขอร้องละจริงๆเนี่ย ใหม่ละใหม่ละใหม่ตัวละ นี่ โคตรเกลียดเลย เนี่ยมาแต่ไกลเลยได้ยินปะได้ยินปะอาจจะไม่ได้ยินนะถ้าเสียงเกมดังไปเอ้ยถ้าเสียงเกมเบาไป ต้องขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวเพิ่มเสียงเกมให้ไหมล่ะโอเคเพิ่มเสียงเกมให้ก็ได้นะ โอเคสักครู่นะครับ โอเคประมาณนี้นะน่าจะได้โอเคตามนั้น ดังไปปะวะ ไม่รู้ดังไปเปล่าโอเค ลดนะเพื่อความชัวร์นะเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงผมนะ <laughs> แล้วกูจะเพิ่มทำไมเนี่ยนะโอ้ยลื่นหัวแตกเลยมึง ไงเก็บ นี่เลยยิงเนี่ยปิวไปเลยมึงอ่ะหลบก่อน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 นะมันเยอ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 ะต้องหลบครับสู้ไม่ได้นี่มันโหมดซีเรียสนะฮะไม่ใช่โหมด easy นะฮะที่จะไปสู้แบบโง่ๆฮะ ผมนี่แล้วผมเป็นคนชอบเล่นแบบโง่ๆอยู่ด้วยมันสนุกดีฮะ มึงอยู่ไหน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 มาให้กูฟาดซะดีๆเนี่ยผมชอบเล่นแบบนี้ครับ เนี่ย เล่นดีๆโลกไม่จำมาต้องเล่นโง่ๆโลกจะได้จำ ไอ้มึงอยู่เฉยๆเลยน่ะอยู่ตรงนั้นแหละ ฟาดแม่ง มึงไม่ต้องมามึงไม่ต้องมามึงไอ้ เลือดกู นั่นไงเป็นไงล่ะมัวจะเปลี่ยนปืนไอ้ห่าเลือดหายแล้วมึงเก็บมาต้องนาน โอ้สร้างมากับมือฟาดไปดิฟาดไปเลยฟาดไปอีกตัวนึงแล้วก็หลบ นี่มันเป็นสเต็ปนะสเต็ป Pluto สเต็ป Pluto นี่ฮะ ยังไงมีตัวนึงหมดยังยังมีตัว ตายหมดแล้วน่าจะตายหมดแล้ว เฮ้ย scorpion
Hey, where are you going?
มึงไปไหนนั่นน่ะ
Don't have a party without me.
อะไรเนี่ย อย่าทิ้งกูอย่างนี้อะไรให้กูไปงานปาร์ตี้ด้วยทำนองนั้นปะวะ แปลถูกปะครับ <laughs> ใครเก่งอังกฤษก็ช่วยกันหน่อยนะฮะ ช่วยชี้แนะทีนะผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากเท่าไหร่ เนี่ย แต่เป็นคนที่ชอบภาษาอังกฤษนะแต่ยังไม่ค่อยได้เก่งอะไรมากเท่าไหร่ ไป ท่าทางจะเป็นทางนั้นแหละฮะอะไรได้ยินเสียงเหมือนเสียงระเบิดเลยสักอย่าง มีอะไรเก็บอีกไหม ไม่น่าจะมีนะเมื่อกี้เข้ามาแล้วโอเค เกมนี้วิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมากนะ โอเคขึ้นตึก ท่าทางจะมีข่าวดีนะ ถ้าขึ้นตึกอย่างนี้ต้องทางแคบต้องพกค้อนโอ้ยกล่องเลือดกล่องเลือด ยิงให้มันตกลงมาได้ป่าวะ แบบ ช่วยกูหน่อยเถอะ แป๊บนึงมันต้องมีอะไรให้กูได้โดดขึ้นไปหา โดดขึ้นมาได้ปะวะ เรา ไม่ลองไม่รู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ นี่ไง เอา ทำไมทำงั้นล่ะ ทุบได้ปะทุบได้ปะทุบได้ปะยิงทิ้งไม่ได้ยิงทิ้งไม่ได้อันนี้ล่ะ อันนี้น่าต้องยิงทิ้งได้ดิ อ้าว ทำไมอ่ะ แล้วทำไมอันนู้นมันยิงได้อันนี้มันยิงไม่ได้อ่ะ โอเคก้มออกแล้วไง ก็ เห็นมีอะไร เอ้า ก็ถ้าโดดลงไปก็เสียเลือดแค่นั้นแหละ โอเคทางนี้ อ๋อนี่เก็บงี้ โอเค ไม่เจ็บด้วยนะมึงเนี่ยโอ้ แซมมึงถึกจังเลยนะ ไม่แปลกฮะเขาสู้กับเอเลี่ยนเป็นล้านเนี่ย เป็นล้านจริงๆนะ ยังไงดียังไงดีเอ้ย scorpion โอ้โหหลบสิครับ ใครจะไปสู้ล่ะครับ นะครับใครจะไปสู้ตรงๆนะฮะ เงียบๆนะครับผมกำลังแคสเกมอยู่นะ
อ้าว
อ๋อพอดีน้องกลับมาบ้านครับต้องห้ามไว้ก่อนนะ
กลับมาไม่เงียบเลย
เจ็บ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 โอ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
ช่วยออกไปไกลๆกูทีโอ้ยโอ้ยเลือดกูเลือดกูเลือดกู
ตัวอะไร
โอ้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 นี่คือเกมซ่อนแอบหรือเปล่า
ไม่บอกหน่อยตัวอะไร
โอ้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 
ตัวอะไรครับ
โอ้โอ้ตัวมึงใหญ่เลยกันโอ้ โอ้เป็นหนังอินเดียไปแล้วเนี่ยเป็นหนังอินเดียไปแล้วโอ้
ตายเยอะ
นี่มึงล้อกูเล่นใช่ไหมเนี่ยนี่มึงคิดว่ามึงล้อกูเล่นอยู่ใช่ไหม โอเค เก็บลูกกระสุนลูกซองแล้วก็เดินหน้าต่อไปฮะเดินไปตามความฝันของเรา